น่าจะเป็นยี่สกแล้วครับตัวนี้ ที่ตักก็ไม่มีลืมครับผม โอ้โห ใหญ่ครับ4 โล 5 โลได้ครับนี่ ครับ ไซส์ใหญ่ครับผม มี4มี5ครับนี่ไซส์นี้
หาทางขึ้น
มันก่อเกลียวดีป่ะ เกลียวปากลาง เดี๋ยวเด้อ
เมื่อยมันก็
นี่ครับ4 โล 5 โลได้ครับนี่โอ้โห ครับ เดี๋ยวครับผม